โอเคครับผมก็อยู่กับผม SC พันนะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกมหนูโชคลาภนะอีหนูนรกของเราปัดเท่า ไปผมขอจัดหน่อยอยู่ที่เป็น250นะวันนี้เรามีทุนมาที่20 กี ดูกันว่า จะเฟี้ยวหรือเปล่า อู้ อู้บ้า ก่อนตัวเท่าไหร่ 5,750 สวยบวกมาแล้ว 6,000 เดี๋ยวเราแม่งจะจัดให้500เลยวะ สวยดิ โดดหน่อยเร็ว โดดหน่อยลูก โดดแน่ลูก ลูกพ่อ ฮัลโหล มา เป็น500มันต้องโดดแหละ มันต้องโดดแหละวันนี้ดีดให้หน่อยแล้วกัน โดด โอเคโดดครับผม ไม่เอาถั่วกับส้มนะขอร้องเถอะ ขอเป็นอ่างเปาหรือไม่ก็ตัวแพงไปเลย ขอเป็นอ่างเปา เฮ้ยตัวนี้ไม่ไหวเอาอ่างเปาไปเลยไม่ก็ตัวแพงไปเลยแพงสุดอะ โอ้โห มาทำอย่างนี้ดินี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ เท่าไหร่30 30K บวกละ 15K โอเคครับผมทุกคน ลดเบ็ดหน่อย250พอ สวย 5,000 เอ้ย โหแต่ลายเดียววะ โดด ไม่โดด ไอ้หนูลองอ้าวสวยดิ โอ้แต่ลายเดียวอีกแล้วอะ ถ้าสองลายนี้ผมเลิกเลยนะเท่าหนึ่งอะ เฮ้ย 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 ทำไมเป็นตัวแพงด้วยล่ะ กดได้กี่ทีวะเนี่ย พอแล้วแหละผมว่า เอาแค่นี้แหละโอเคทุกคนเท่านึงใช้ได้อยู่นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปผมเป็น คนแรกและเป็นไซต์ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะแล้วก็ มาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ กดมีอะไรก็กดไปกดให้หมดนะ โอเคนะ ไปแล้วครับผมวันนี้บาย <laughs>